และจากความกังวลนี้นะคุณผู้ชมจากหนองคายจากเลยเราย้อนพาคุณผู้ชมเนี่ยกลับไปดูนะคะสถานการณ์น้ำป่าเทือกเขานางนอนกันหน่อย
ครับ ครับ
มันมีคลิปแบบนี้บอกว่าน้ำเนี่ยมันไหลหลากลงมาลองดูหน่อยค่ะ
น้ำเชี่ยวมากแล้วก็แรงเนี่ยไม่สามารถเข้าได้เลย ตอนนี้เราต้องให้ผู้ประสบภัย หาเชือก หรือว่าวัสดุที่มีอยู่ในบ้าน พอลุยออกมาได้เราจะหาข้าวค่อยส่งข้าวเข้าไปได้โดยการลากเข้าไปอย่างเดียวเลยเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าได้เลย
นี่นะคะคุณผู้ชม
ขณะนี้เวลา
โอ้โห
ภาพน่ากลัวแบบนี้
7 โมงเช้าครับ
ครับ
ส่วนมุมด้านขวาจอที่คุณผู้ชมเห็นจอเล็กๆที่เราเจาะเอาไว้ให้ดูเนี่ยเป็นภาพท่านนายกนะคะ
ของวันที่ 13 กันยายน 2567 มีฝนตกหนักตั้งแต่
เนี่ยค่ะกำลังลุยน้ำท่วมเลยค่ะ
ตี 4ที่ผ่านมาครับ
เข้าไป เนี่ยช่วยเหลือประชาชนไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
ตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้มวลน้ำ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปหมดเลย
บนเทือกเขาดอยนางนอน
เป็นภาพสดนะฮะ
นะครับตอนนี้อยู่ด้านบนนะครับ
ใช่ค่ะ
ภาพสดณขณะนี้ที่นายกลงพื้นที่แม่สายนะฮะคุณผู้ชมก็ได้ดูควบคู่ไปกับข่าวอื่นๆด้วยนะครับ
น่าจะ เตรียมตัวทะลัก ลงไป นะครับท่วมในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับที่ตำบลแม่ไร่
ใช่ค่ะส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นหลักๆเต็มหน้าจอณเวลานี้อย่างที่ขวัญบอกเมื่อกี้เป็นน้ำป่าเทือกเขานางนอนไหลหลากลงมาค่ะซึ่งเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่จากเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายค่ะ
บ้านสันกอง นะครับแล้วตรง บริเวณ ตำบลห้วยไค้ นะครับ บริเวณสามแยก ทางขึ้นดอยตุง
จะเห็นว่าเหตุการณ์นี้โอ้โหน้ำไหลหลากแรงมากเกิดขึ้น
ฝากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนครับที่
7 โมงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ
อาศัยอยู่ในพื้นที่
ฝนเนี่ยตกต่อเนื่องเนี่ยหลายชั่วโมงค่ะ
ราบลุ่ม และก็ที่แจ้งไปเมื่อสัก
ครับ
ตั้งแต่ตี 4ที่ผ่านมา
ครู่ เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนแล้วนะคะในตำบลแม่ไร
ณขณะนี้นะครับ ฝากเฝ้าระวัง
บ้านสันกองนะคะตำบลห้วยไคร่อำเภอแม่สายและสามแยกทางขึ้นดอยตุงเฝ้าระวังน้ำท่วมนะคะ
ฝน ยังตกอย่างต่อเนื่อง นะครับ ขณะนี้เวลา
ขณะที่ในเช้าวันนี้นะคะหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลที่ปอเต็กตึงไปช่วยกันอพยพประชาชนเพิ่มเติมในพื้นที่อำเภอแม่สายออกมาจากบ้านนั่นแหละค่ะมีทั้งผู้ป่วยผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็สัตว์เลี้ยงอีกจำนวนมากออกมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแจกจ่ายอาหารและยารักษาโรคให้นะคะหน่วยซีลของกองทัพเรือสัตหีบส่งรถสะเทินน้ำสะเทินบกค่ะแรงม้าสูงนะคะลงพื้นที่อำเภอแม่สายจุดที่น้ำสูงกว่า2
เช้าครับ วันที่ 13 กันยายน 2567 มีฝน
เมตรซึ่งถือว่าเป็นจุดที่รุนแรงมากๆเพราะว่าน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นมาท่วมมิดหลังคาบ้านเลยกระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวค่ะคือเรือยางเรือเจ็ตสกีต่างๆเนี่ย คือเข้าไปแล้วกลายเป็นว่าเรือล่มเพราะน้ำมันแรงก็ต้องมีการใช้รถเนี่ยของทางหน่วยซีลนะคะ ที่บอกแหละเป็นรถที่แข็งแรงมากๆสะเทินน้ำสะเทินบกได้
นี่คันนี้ฮะโอ้โหคุณ
นี่แบบนี้
ครับ
เนี่ยเขาเรียก AAV P7A1 400 แรงม้านะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะบางหมู่บ้านเข้าไปไม่ได้จริงๆไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ต้องเป็นรถแบบนี้มีอุปสรรคเรื่องของดินโคลนอีกต่างหากแต่รถแบบนี้จะทะลวงเข้าไปได้จากการใช้งานของทหารสามารถใช้ตีนตะขาบเนี่ยเดินบนโคลนได้ค่ะไม่ว่าความหนาแน่นของโคลนเนี่ยจะเท่าไหร่ก็ฝ่าไปได้ คุณอัพจิรยุทธ์บุญชูค่ะก็ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเจ้าหน้าที่กรมแจ้งมาแบบนี้ติดตามเจ้าที่กรมประมงลงพื้นที่ตรงบริเวณตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้สูงอายุและยังมีเด็กติดค้างอยู่ภายในบ้านต้องการความช่วยเหลือระดับน้ำมันท่วมสูงและไหลแรงชาวบ้านเนี่ยต้องขึ้นไปอยู่บริเวณชั้น2เจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะนำอาหารเข้าไปให้ก่อนนะคะกระแสน้ำไหลแรงมากก็ต้องมีการวางแผนในการส่งอาหารขึ้นไปส่วนในตัวเมืองบริเวณ5แยกลานอนุสาวรีย์พ่อขุนน้ำลดลงแล้วค่ะ
ครับ เออ
นี่ก็มีการโบกมือขอความช่วยเหลือ
ครับ
ไปดูตรงลานอนุสาวรีย์พ่อขุนน้ำลดลงแต่ศูนย์ราชการกระทรวงการคลังเนี่ย ไปตรงสะพานข้ามแม่น้ำกก จุดนั้นระดับน้ำยังสูงนะคะ รถเล็กเนี่ยยังไม่ควรผ่านก็แนะนำมาแบบนี้นี่
นี่ภาพอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนะฮะน้ำแห้งแล้วนะเปรียบเทียบจากเมื่อวานนะเมื่อวานโอ้โหน้ำมันเยอะอยู่เลย
ใช่ ค่ะ สูงมาก ค่ะ
นะฮะคือบางจุดเนี่ยน้ำอาจจะแห้งแล้วแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำกกด้วยนะ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเชียงรายหลายพื้นที่ก็มีฝนตกฝนฟ้าคะนองเมื่อ